วันนี้ครับจะมาบอกถึงเคล็ดลับที่ทำให้ยอดวิวของเรานั้นเพิ่มขึ้นมากครับ และก็สามารถโพสต์ลงไปแล้วมีคนเห็นคลิปเราเยอะขึ้นด้วยครับ บางครั้งโพสต์ไปไม่มีใครเห็นครับ แล้วทำยังไงครับ เวลาโพสต์ไปเนี่ยเพื่อนของเราที่อยู่ในเฟซจะมองเห็นเราครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่า คนที่ เปิดโหมดมืออาชีพจะได้เปรียบตรงนี้ และก็มีเพื่อนเยอะครับ เราดูกันครับว่าทำอย่างไรนะครับ เราจะทำให้คลิปของเราเนี่ยมีคนอื่นเห็นได้เยอะกว่าที่เคยมีมาครับ เอาละครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเนี่ยไปตรง ขีดสามขีดตรงด้านขวามือข้างบนเลยครับ ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่างขวาครับ ถ้าเป็น Android จะอยู่ขวาบนครับ เมื่อเราแตะเข้าไปแล้วครับ เราก็จะเห็นหน้านี้ขึ้นมาครับ ให้สังเกตตรงที่วงกลมสีดำอยู่ครับ เห็นไหมครับ เห็นเพื่อนของเราไหมที่ออนไลน์อยู่ครับ ซึ่งอันเนี้ยผมถ่ายแคปรูปไว้ช่วงเวลา ณ ช่วงเวลาที่แตกต่างกันครับ บางครั้งก็ออนไลน์ แปดสิบ ร้อย คน สองร้อย คนครับ ซึ่งผมมีเพื่อนแค่ สี่ร้อย คนเองนะ นอกนั้นเป็นผู้ติดตามผมครับ นั่นก็หมายความว่า ถ้าหากเรามีเพื่อน ประมาณ สี่พัน ห้าพัน คนเนี่ย ซึ่ง โหมดมืออาชีพเนี่ยสามารถ เพิ่มเพื่อนได้ ห้าพัน คนใช่ไหมครับ นั่นก็หมายความว่า เราสามารถเห็นเพื่อนทั้ง ห้าพัน คนเนี่ยออนไลน์ได้ครับ ฉะนั้น โอกาสที่คลิปของเราเนี่ยจะเห็นครับ มันจึงมีมากครับ สมมุติว่าถ้าเพื่อนเราออนไลน์สัก สี่พัน คนแล้วครับ ถ้าเราโพสต์คลิปในช่วงเวลานั้นครับ คลิปของเราก็มีโอกาสที่จะถูกมองเห็นได้มากขึ้นครับ ที่สำคัญที่สุดเลย ในเมื่อเรารู้ว่าเพื่อนเราออนไลน์เยอะ เราก็จะลงคลิปในช่วงเวลานั้น สิ่งที่สำคัญก็คือคลิปของเราครับ จะต้องดีพอที่จะให้เพื่อนเราเห็นคลิปเรา เพื่อที่จะได้นำไปแชร์ต่อครับ เพื่อน ห้าพัน คนเนี่ย สมมติว่าออนไลน์สองคน สองพัน คนเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะมีคนมองเห็นประมาณ สองพัน คน อย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ มีเพื่อนออนไลน์ สี่พัน โอกาสที่เห็นก็ สองพัน แล้วครับ ฉะนั้น ตรงนี้นะครับ เอาไปใช้ในการ ลงคลิปให้เป็นช่วงให้เราเช็คดูเลยครับว่าเพื่อนเราเนี่ย ช่วงไหนออนไลน์เยอะครับ สร้างคลิปไว้ก่อน แล้วคราวนี้มาเปิดดู สามสิบนาที สามสิบนาที ดูครั้งหนึ่ง ดูว่าเพื่อนออนไลน์กี่คนครับ ถ้าในช่วงไหนคิดว่าเพื่อนออนไลน์เยอะที่สุดให้โพสต์ณตอนนั้นเลยครับ เพื่อนก็จะได้มีโอกาสเห็นคลิปเรา เพราะว่าฟีด เฟซบุ๊ก เนี่ยมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ ถ้า เราไปโพสต์ตอนที่ไม่มีคนออนไลน์เนี่ยสมมติว่าออนไลน์สิบคนอย่างเงี้ย เพื่อนก็จะมีโอกาสเห็นคลิปเราแค่ สิบ คนเท่านั้นเต็มที่ สิบ คนครับ แต่ถ้าเพื่อนออนไลน์ พัน สองพัน สามพัน คน นั่นก็หมายความว่าคลิปของเราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกมองเห็นหลักพันขึ้นเลยครับ ฉะนั้นก่อนจะโพสต์ให้ไปเช็คดูก่อนนะครับว่าเพื่อนเราออนไลน์กี่คนครับ